ถอดได้ไหมบิ๊ก
โอ้ยรูดเลยรูดนั่นรูดทั้งไม้น่ะเออรูดเลยน่ะ
ให้เขาหลุดได้เนาะ
ปาด อื้อหือ นั่งเบิ่งเมียกินก็มีความสุขกับพี่น้อง
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตั้มอีกคือเก่าค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตั้มได้ตำแซลมอนเส้นค่ะพี่น้องค่ะมาสู่บิ๊กกิน
ปาดมันเสี่ยงไว้ข้างใต้ด้วย
เห็นไหม เสียงไว้ตั้งแต่บิ๊กว่าไซละตำแซลมอนตัวไซนี่นะคะพี่น้องค่ะมาเสียบ้ไม้เลยอะ
โอ
โจโก้จ้า ถอดได้ไหมบิ๊ก
โอ้ยรูดเลยรูดนั่นรูดทั้งไม้น่ะเออรูดเลยน่ะ
ให้เขาหลุดได้เนาะ
เออ ปาด <laughs>
อร่อยมากวิครับ มึง เส้นขนมจีนเส้นเหนียวแบบเหนียวพันยันได้คือเอา เหนียวแห้ง
อืม
อากาศร้อนๆไหมคะ
อากาศร้อนก็ยังพากินของเผ็ด
เขาแน่มันแสบนะเอาเหงื่อแตกพักๆได้เนาะ
ว่าบ่ว่ามันบ่กินอยู่
ห้องน้ำมีแล้วล่ะ
ร้อนคักร้อนแน่เว้ย
มื้อนี้ยังลดลงเด้อุณหภูมิลดลงอยู่นะไม่ได้เหมือนไม่ได้40ได้ประมาณ39
ฝนสิตกก็ตกแล้ว นี่หลาย
ปัน ปันนะ หายไหม
บ้าน เดินไปเอาแบตให้ด้วยนะ เออหน้าประตูของแม่ แบบกล้องลืมเอามา
แป๊บเดียวมันจะหมดแล้ว
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันดีดตานะ
กินที่ต่ำไปเลยเด้อหลุดไม่ไปนะ ปาด โอ้ กินอะไรวะ
พันขึ้น
ดูดมันยากอ่ะ
<laughs> กรุบกรุบค่ะดองมาแล้วคืนหนึ่งมันก็จะเป็นแบบเนื้อเจลลี่นะ
อืม
การทอดเนี่ย ครับ
อ่า
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะวันนี้
โอ้
แต่ว่าเหงื่อแตกมาบิ๊กเหงื่อแตกอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ พันเส้นพันแซลมอนเข้ากัน
อ่า ไปชอบปิดนะ อืม อากาศ
ร้อนแฮง
อื้อหือ นั่งเบิ่งเมียกินก็มีความสุขแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> แซ่บเนาะ
ครับ ครับ ปั้นกินเข้าไป
โอ้ย
คายแบบร้อน
เบิ่งหน้าเนาะ เอ้า <laughs> โอ้
อืม
มันเตาอบเว้ย มันเตาอบ เตาอบพอคักเลย
รีบไปของขวัญแม่ มาปิดน้ำอุ่นให้หน่อยมันร้อนเกิน <laughs> แม่ไม่ได้เปิดน้ำอุ่นให้หนูนะลูก แม่มีปรับน้ำเย็นไหมมาถาม
ฮะ สงกรานต์เด้อพี่น้องผู้ใดเดินทางเมื่อบ้าน
ขับขี่ปลอดภัยเนาะ
ขับรถ ขับรถขับลาระวังปลอดภัยเด้อ ไปฟ้าวกินเด้อแอลกอฮอล์ เมื่อฮอดบ้านจั่งจวด ผู้เฒ่าอยู่บ้านท่าอยู่ครับ กินยามใดก็ได้ดอกมันฮอดบ้านน่ะแม่นบ่ใส่เบิดคืนโลด อันตรายขับรถขับลา คนอยู่บ้านท่าเป็นห่วง อีโตนเขา
โดนๆเถื่อเนาะปีใหม่แล้วมันก็แป๊บเดียวเนาะฮอดแล้วบางหันยังปีใหม่อยู่เลย
แม่น แป๊บเดียวสงกรานต์เลยชีวิตเวลาผ่านไปโคตรไวเลยทำอะไรแป๊บเดียว
ใช่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผ่านไปหมดละ
สิครึ่งปีแล้วนะคะ
ใช่ เหมือนโลกมันไวขึ้น ผู้ใด สงกรานต์ในเมื่อบ้านแน่เนาะ คือสิได้ หนุ่มโรงงานสาวโรงงานน่าจะได้หยุดกันหมดเนาะกลับบ้านกันใครไม่ได้หยุดก็เสียใจด้วยนะครับคือ
ไม่ได้อยู่ก็ได้เงินไง
ก็รับโอทีไปก็เขากับแท็กซี่บ้านจังไดเนาะ เจ้านาย บ่นั่นไหม
ว่าบางเทื่อเขาเจ้าก็หยุดแล้วนะบางเทื่อบางคนเนาะว่าเพราะว่า
บ่ปล่อยบ่ละ
มันระยะจอมๆเองนะ บางปีใหม่ก็กลับแล้วแป๊บเดียว3 เดือนไม่กลับบ้านมาอีกแล้ว
ว่าบ่ได้แหละบ่ว่า จังได๋เลย บ่เฮ็ดเขา
แล้วก็อยากกลับบ้านมาอีก
ไผก็อยากเมื่อเบิดล่ะบ่มีไผบ่อยากเมื่อครับเมื่อได้ไปพ้อหน้าไอ้ครอบครัวเจ้าของพี่น้องเจ้าของผู้ลางคนลูก
แต่สมัย
ฝากลูกไว้กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อกับแม่ก็ลงไปได้พ้อหน้าลูก นิดนึงก็มีแรงแล้วเดะ แต่บ่ได้ลาก็ สิไปลาปีอื่นมันก็บ่ได้
แต่ว่าคนมีครอบครัวเขาเจ้าลูกก็ลงไปหาอยู่กรุงเทพนะพาลูกไปเที่ยวสินะเนาะ
อืม ก็เข้าใจเจ้าของธุรกิจแหละครับว่าเขาก็หยุดไม่ได้ถ้าหยุดก็ไม่มีเงินเอามาจ้างมาจ่ายต่อถูกไหม
มีได้กินข้าวมาแล้วค่ะพี่น้องเลยบ่กล้ากิน
นั่งให้กำลังใจเมียเนาะ
เริ่ม สั่นคน อากาศร้อนหอบ
สุดยอดเลยอากาศ ตำบักหุ่งก็กินได้เบิดมื้อเบิดเว็นอีหลีเนาะ เช้าก็ตำบักหุ่งเที่ยงก็ตำบักหุ่งตำ
เฮา เฮาบ่
ค่ำมาก็ตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง เช้าแลงตำบักหุ่ง
บางคนก็จะว่าเจ้ากินบ่แนวอื่นบ่เป็นนะ ก็มีอยู่อยากกินมันแซ่บเนาะ
กินได้เรื่อยๆนะครับส้มตำ
แม่น กินได้เรื่อยๆ อุ้ยตายแล้วร้อนมาก
บ่ไหว
อ๋อ
อากาศ
คือ
เออเออ
ป๊าดแม่ ร้อนมากเลย หืม
คนไทยในห้องแอร์แหละบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวเนาะ
อืม
มันเอาจนหายใจบ่ออกนะครับ แบบว่าอากาศมันเกินไปจริงๆอากาศแบบ
แบบว่า นับมื้อแฮ่งร้อนเนาะ
โอ้
บ่
หนาวก็หนาวหนาวเกินอ่ะ หนาวจนแบบโอ้ยหนาวหนาวยังไง
ทำไมประเทศญี่ปุ่นไม่แบ่งความหนาวมาให้บ้านเราบ้างเลยอ่ะ
<laughs>
เนาะ ไปพุ่นก็หนาวหนาวเนาะแต่ว่าก็รู้สึกดีเลยเหมือนอยู่ช่องฟิตตลอดเวลานะ
ใช่
จังว่าคือฮอดอากาศทั้งหมดเลย
ก็ยังว่า ต่อให้หนาวส่ำใดผมก็มีแฮงหนาวแค่ไหนผมก็ไม่กลัวแต่ถ้าร้อนนี่ไม่ไหว
ใช่ ไม่ไหวเนาะ
หนาวต่อให้ติดลบผมก็อยู่ได้เพราะใส่เสื้อผ้าได้
อ่า
บางคนไม่ชอบหน้าหนาว
แต่ว่าตามมาหนาหนาวมันโอเคอยู่
เอาโลดหน้าร้อนเนี่ยเจ้าอยากได้เจ้าก็เอาไปโลด
ร้อนมาก
<laughs>
หน้าหนาวมันใช้ชีวิตง่ายอยู่
แม่ทุกคนจะใช้ชีวิตง่ายหน้าหนาวเพราะว่าอะไรจะประหยัดลงหมด
อืมพอแม่เฮาไปไร่ไปนาก็ยังสิดีเนาะ
พวกค่าไฟค่าอะไรเงี้ยแล้วก็คนทำงานกลางวันก็จะสบายแบบไม่ร้อน
สบาย โอ้ย เวลาได้ยัง
ครับหนูทำอะไรลูก มันกินได้แล้วนะ
เอามาฟิว เอาพี่น้องค่ะกะปีใหม่ไทยเนาะขึ้นสงกรานต์ก็จะเป็นปีไหนใหม่ไทยพูดกะช่วงนี้กะจะอาจจะเห็นรถหลายเนี่ยช่วงอุบลนี่
อืม
มีรถเริ่มหลายแล้ว
สองเส้นสองสี่
แม่น บางคนเพิ่นก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามพี่น้องอยู่บ้านเกิดเมืองนอนก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะเล่นสงกรานต์ก็เล่นด้วยความใจเย็นเนาะถ้าต่างคนต่างใจร้อนจั่งซี้
อืม แม่
อารมณ์กับอารมณ์มันก็ปะทะกัน
แม่ไผใจร้อนเล่นอยู่บ้านอยู่บ้านอย่าออกมา
เฮ็ดให้หมู่เขาเดือดร้อนซื่อๆ
อย่าสร้างปัญหาให้สังคม คือคุณ แล้วประเภทหึงกันอย่างแนวนี้เนี่ย อย่าเอามาเล่นนะพี่น้องมันสิมีปัญหาสิห้ามบ่ได้เลยคืออย่างผมนี่ตั้มนี่ไปเล่นแนวเนี่ยมีคนมาปาแป้งก็ปล่อยไปปาแป้งปะให้มีมารยาทสวัสดีปีใหม่ไทยไอ้อย่างแนวเนี่ยก็ปาแป้งกันบ่ต้องไปหึงไปหวงปานนั้นดอกพี่น้อง
ค่ะ ส่วนมากเขาเจ้ามาปะเขาเจ้าก็บ่ได้หยังอากาศมันร้อนก็กินน้ำหลายๆนะคะพี่น้องคะระวังอย่าให้ร่างกายขาดน้ำเพิ่นว่า
มัน
heat stroke นะคะ
ระวัง heat stroke heat stroke
ใช่ๆเอาพี่น้องคะสำหรับมื้อในคลิปนี้เนาะ ก่อนหยุดสงกรานต์ตั้มส่งแซลมอนดองกุ้งดองพวกของทะเลดอง วันที่9รอบสุดท้ายผู้ใดอยากจะกินกะทักแชทแอดไลน์ได้นะคะขนมจีนเอาไปฝากพี่ตอนน้องได้ค่ะไปละค่ะพี่น้องคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า